เออ
<laughs> เออ
อ่าสวัสดีสองสาวจาก Amorini Gems นะครับ
ครับผม
วันนี้มาเจอกันนะครับ แล้วก็มีการนำสินค้าสไตล์มินิมอลมินิใจมาฝากกัน
อืม เหมาะเลยสำหรับสาวๆที่ลุคเรียบๆอ่า
อ่าใช่เลยนะครับ วันนี้มีชิ้นไหนเอามาโชว์เราหน่อยครับสองสาว
ได้ค่ะจะบอกว่าวันนี้นะคะเราแอบเปิดตัวคอลเลกชันใหม่นะคะชื่อว่าคอลเลกชัน Play Collection นั่นเองค่ะเหมาะสำหรับสาวใช่เหมาะสำหรับนะคะเอ่อสาวๆนะคะที่อยากหาของขวัญนะคะให้กับตัวเองหรือว่าน้องๆนักศึกษานะคะที่อยากได้แหวนเพชรวงแรกค่ะซึ่งคอลเลกชันนี้นะคะก็ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ
Play อ่า
จะเป็นตัวนี้เล ย
นี่เป็นแบบ Play Collection นะฮะ
โอ้โหดูดีมากเป็นแหวนแบบแหวนซ้อนกันอย่างนี้หรอ
อันนี้อันนี้เขาใส่สองวงซ้อนกันแก
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เออ นี่ใส่สองวงซ้อนกันนะ
ค่ะ
ครับผม
ฮะแต่จริงๆแล้วก็คือมีทั้งตัวเรือนที่เป็นแบบสี pink gold กับ white gold เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจะบอกว่ามาให้เลือกถึงสองเฉดสีเลยค่ะ
อ่า
อื
อ่า สามารถที่จะเลือกใส่ได้
ม
อันนี้ก็คือสำหรับน้องๆนักศึกษาก็สามารถใส่ได้
อ่า จริงๆซื้อสองวงไปเลยได้ไหม
ใช่ สำหรับน้องๆนักศึกษาชายนะฮะ
ใช่ก็คือว่า
<laughs>
ครับคนหนึ่งวันคู่คนหนึ่งวันขี้ฮะ
ที่อยากเซอร์ไพรส์สาว
เออเหมาะสำหรับสาวๆเซ่
<laughs> เออ
อ่า แน่นอนว่ามามาอย่างเงี้ยตัวสเปคของเพชรนี้เป็นไซส์เท่าไหร่ครับ
ครับผม
ตัวนี้นะคะมากับเพชรกลางนะคะไซส์เจ็ดตังค่ะก็คือกำลังพอดีนะคะไม่ตะโกนจนเกินไปค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะราคานะคะก็ตอบโจทย์กำลังทรัพย์ที่มีด้วยค่ะ
อื
อ่า ราคาตอบโจทย์นี่คือยังไงครับ
ม
ๆค่ะสำหรับวงนี้นะคะ ราคาปกตินะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทค่ะ แต่ว่าสำหรับชาวชาวเก้าสิบสี่ หรือว่าน้องๆนักศึกษาคนไหนนะคะ ที่อยากเป็นเจ้าของวงนี้นะคะ ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
หนึ่งหมื่นสองร้อย
หมื่นสอง
สองร้อยบาท
บาท เออ
หนึ่งหมื่นสองร้อยบาท ว่าจริง
หมื่นสองร้อยบาท ทันโทษนะฮะ สองร้อยนี่ขออนุญาตต่อได้ไหมฮะ
เออ
มันอยากให้มันเหลือเศษอยู่เลยฮะ
ไม่ได้ค่ะ
โทษนะฮะแหวนเพชรถั่วค่าเทอมอีกค่ะ
เออ เดี๋ยวมีค่าหน่วยกิตก็หมื่นห้านะคะ
<laughs> ค่ะ
แหวนเพชรแค่หมื่นสองร้อยค่ะ
ค่ะสุดยอดค่ะ
เออ อันนี้ก็คือตอบโจทย์สำหรับน้องๆที่นักศึกษาหรือว่า first jobber ที่เพิ่งเริ่มทำงาน
อืม ครับ
แล้วอยากจะแบบ
ใช่ค่ะ
เออ อยากจะมีแหวนวงแรกที่เอามาใส่ให้เป็นรางวัลให้กับตัวเอง
อืม
เออ หรือว่าใครอยากจะซื้อเป็นแบบของขวัญแทนใจให้กับแฟนก็ได้
ก็ดีนะ
ใช่ไหม
เรามองว่ามันเป็นเหมือนกับว่าเหมือนที่เราบอกไง
อืม
สำหรับนักศึกษาชายซื้อให้วันคู่แล้วก็คนนี้วันขี้
อ่า ก็คือไม่
โอ้ย
ก็ดี
สนับสนุนให้คบซ้อนจ้า
ก็ดีเป็นวัยอยากรู้อยากลอง
อยากรู้อยากลอง
วัยรุ่นคริปโตซื้อแผนเอาซื้อแหวนให้สาวอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ อย่ามา อย่ามา
ครับผม
ก็แสดงว่า Amorini Gems เนี่ยก็คือมีสินค้าที่เข้าถึงแบบทุกๆ อ่า เขาเรียกว่าทุกๆ ไลฟ์สไตล์ทุกๆ เจน
จริงนะฮะงานนี้ก็ต้อนรับน้องๆกันเลยทีเดียวแหละนะฮะหนึ่งหมื่นสองร้อยบาทนะครับ
นะฮะ ย้ำเลยนะฮะว่าวงนี้ราคาเพียง หนึ่งหมื่นกับสองร้อย บาท อันนี้มีจำนวนจำกัดไหมครับว่ามีกี่วงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ตัวนี้นะคะยังไม่มีจำนวนจำกัดนะคะ ยังสามารถออเดอร์ได้เรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีจำนวนจำกัดเมื่อไหร่จะแอบมากระซิบบอกทางหน้าเพจนะคะ
อืม
ต้องรีบหน่อย
อ่
เออ
นะคะ
า ต้องรีบหน่อยนะคะ
อันนี้ ถามแทนน้องๆนักศึกษาที่งบจำกัดอ่าออมเพชรได้ไหมโทษทีเดือนละพันอะไรเงี้ย
ได้เลยค่ะวงนี้อโมริก็รับออมเหมือนกันค่ะน้องๆสามารถแบบมาเปิดออมกับเราไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวนะ เฮ้ยจริงเหรอโอ้ยดีจังเลยอ่ะสมมติสมมตินะ
เอ อออมได้เลยออมได้
ออมเดือนละสองพันอ่ะห้าเดือน
เออ ก็ได้แล้ว
เออ
ได้ได้เลยได้เลย ก็ต้องถือต้องถือว่าเป็นการออมเพชรแบบ มีร้านหน้าร้านชัดเจนไม่ปิดไม่เก้วหนีเหมือนในในโซเชียลแน่นอน
อืม ครับ ครับผม
เนาะเนาะเพราะว่าเพราะว่าเราเห็นแบบในโซเชียลบางครั้งออมไปออมมาอ้าวไปทั้งโซ่ทั้งลิงเลยจ้ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
คือไปหมดเลยทั้งต้นทั้งดอก
เออ เออ
ก็มีให้เห็นกันเนืองๆนะฮะ
ครับผมออมแรกๆออมเพชรนะฮะหลังๆอมเงิน
ใช่นะครับมาในรูปแบบของมิจฉาชีพนะฮะ
แล้วก็ชิ่งเออ ครับผม
อ่ะ Amorini Gems นะครับถ้าเกิดว่าสนใจวงนี้หรือว่าอยากจะเข้าไปดูชิ้นอื่นๆ
ครับ
ติดต่อช่องทางไหนยังไงบ้างครับ ฝากไว้นิดนึง
ได้ค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะสามารถมาทักมาที่ ไลน์ แอด แอท Amorini Gems นะคะหรือว่าทางเพจ Facebook Amorini Gems หาดใหญ่นะคะเดี๋ยวนี้นะคะเรามีช่องทางใหม่ๆนะคะเปิดเปิดเพิ่มเติมนะคะก็คือ ไอ จี แล้วก็ TikTok นะคะสามารถไปหาดูกันได้ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะสามารถโทรมาได้ที่เบอร์
อืม
ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า สอง สาม หก สอง เก้า ได้เลยค่ะ
อ่า
จ้า ก็ใครที่แบบว่าเป็นชาว TikToker อยู่แล้วก็เข้าไป follow Amorini Gems ได้เลย เข้าไป
ใช่
search คำว่า Amorini Gems ได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า ก็เข้าไป search ให้เจอนะครับ แต่ว่าตัวจะคำว่า Gem เนี่ยสะกดด้วยตัว G นะฮะ
G
หลายคนไปตัว
ใช่
J หาไม่เจอ
อะไรอ่ะเจมส์เรืองศักดิ์เหรอโทษที
<laughs> ข้าวมันไก่แล้วล่ะนั่นน่ะ
เจมส์ที่แปลว่าเพชรนะฮะ G E M S
ใช่ Amorini Gems นะครับอ่ะก่อนจะทิ้งท้ายกันไปในวันนี้นะครับ
เออ ครับ
ขอสอบถามคำถามที่สำคัญมาก
คือ
ใครเป็นชาวบิงที่ไปดูคอนเสิร์ตแบ็คพิงค์มาบอกมาซิ
ใครนี่เอ้ย
ก็คือแอดมินหญิงนั่นเองค่ะ
เห็นเห็นในแฟนเพจ เห็นในแฟนเพจ Amorini ว่าเขาไปราชมังคลามาใช่ไหม
โอ๊ยวันนี้หยิมเหรอฮะ
ใช่
เออคุณหยิมเหรอ แล้วตอนนี้คุณหยิมกลับมาหรือยังอ่ะ
เออ
กลับมาแล้วค่ะวันพฤหัสได้เมาท์มอยกันแน่นอนค่ะ
เออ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 หลังจากอกหักกับจัสตินบีเบอร์มาก็มีแบล็คพิงค์ยอมยอมใจ
คุณหยิมคุณหยิม เออ
ติดคุกโค่ะจะ
อยู่
อ่าเป็นติ่งทุกวง
บอก
จริง
เขาบอกมาอ่ะ
เออลุยทุกคอนเสิร์ตว่างี้
เออใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ฟังเราแล้วแบบเอ้ยทำไมเรารู้จักมากจริง ๆ แล้วเราไปดูในแฟนเพจ Amorini Gems
จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าถ้าเกิดคุณเข้าไปเนี่ยนะฮะเขาก็จะบริการแบบเป็นมิตรภาพ
เออ ใช่แบบเป็นการสื่อสารแบบ
อืม
two way มากเลย เพราะว่าเขาจะมีการลงไลฟ์สไตล์อะไรด้วยอยากจะให้สาวๆไปกด
ครับ
follow กันเยอะๆ
ใช่บางคนเนี่ยเดินเข้าร้านเพชรแล้วไม่กล้าเดินแบบ
ใช่ไหม เออไม่กล้าเดินก็กลิ้งเข้าไปเนาะ
ยืนมองเงี้ย อืม
ไม่ต้องกลัว
อืม
ไม่ต้องเกรง
ซื้อเปล่า ซื้อเปล่าไม่ซื้อใช่ไหมอย่างเงี้ย
ไม่กดดันเนาะไม่กดดันไม่เร่งเรียน
เออ
ไม่เร่งรีบ
เออ ชวนคุยน่ารักจิบชาเบา
ใช่ อ่าวันนี้ขอบคุณสองสาวมากเลย เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผม สวัสดีคร
ๆสวัสดีฮ
สวัสัดี
บ
ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่
ครับผมน่ารักกริบมากๆเลยนะฮะกับที่ที่เพชรและ
กริบมาก ๆเลยนะฮะกับที่ที่เพชรและมิตรภาพคือเรื่องเดียวกัน Amorini Gems นะฮะ วงนี้ฮะหนึ่งหมื่นกับสองร้อยบาทนะครับคุณผู้ฟังน่ารักมาก
ใช่เลยนะครับน่าซื้อเป็นของขวัญให้กับเอ่อคนที่เรารักนะครับ
ครับ อือฮึ
แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ เมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับ
มัวแต่เมาส์กันมาลืมขึ้นภาพนะฮะ
ไม่เป็นไร อยากให้ไปดูของจริง เพราะว่าของจริงเนี่ยมันจี แล้วก็ไปดูในแฟนเพจเขาได้นะ
แกฉันลืมขึ้นภาพอ่ะแก้ม
ไม่เป็นไร
แก้มช่วยแปะรูปในวิดีโอให้หน่อย
เออ ไม่เป็นไร รายการสดแก้มบอกอีกแล้ว
เบรกแป๊บเดียวฮะ เดี๋ยวเข้าข่าวกัน
ชวนคลับ
Upside.
โครงการออกซิเจนวีฟว่าที่สุดของทำเลที่อยู่อาศัยแห่งใหม่ ใกล้เมืองสงขลา ตรงข้ามโรงแรมลากูน่าแกรนด์ presale สามถึงสี่ มิถุนายนนี้ รับสิทธิ์จองบ้านราคาพิเศษเพียง